สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมข้างในกันดูค่ะ อันนี้คือต้นการบูนนะคะ ภายในก็จะร่มรื่นมากเลยค่ะ เรือนไทยอันนี้ชื่อว่าเรือนหมอคงนะคะ ภายในจะร่มรื่นมากเลยค่ะ เรือนไทยเรือนนี้นะคะ จะมีให้บริการทางการรักษามีการนวดนะคะ ถ้าเรามาเรือนไทยเกี่ยวกับการพูดแผนไทย เราก็ต้องมากราบปู่ฤาษีชีวกก่อนนะคะ ปู่ฤาษีชีวกนะคะ เป็นเป็นศาลตายายค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ มีสมุนไพรไทยให้เราดูเยอะแยะเลยนะคะ นี่รางจืดค่ะ พญายอ สร้อยอินทนิล อืม ผักหวานค่ะ กระทงลาย นอกจากจะมีสมุนไพรไทยให้เราได้ศึกษาแล้วนะคะ ยังมีฤาษีนะคะ เป็นท่าทางต่างๆนะคะ อย่างรูปนี้นะคะ ถ้าทำท่านี้นะคะ จะใช้แก้เท้าเหน็บนะคะ รูปฤาษีแต่ละท่าทางนะคะ จะมีคำอธิบายบอกให้เราฟังด้วยนะคะ ว่าท่านี้แก้เกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างท่านี้นะคะ ก็จะแก้ตะคริวนะคะ ตะคริวมือตะคริวเท้าค่ะ จะมีฤาษีทำท่าทางต่างๆนะคะ การทำท่าทางนี้ไม่ได้ทำธรรมดานะคะ จะมี บอกด้วยนะคะ ว่าท่านี้เราจะใช้แก้เกี่ยวกับอะไรในร่างกายของเรานะคะ อย่างดำรงกายท่านี้นะคะ นี่ เขาจะชื่อท่าว่าดำรงกายอายุยืนค่ะ มาศึกษาได้นะคะ เอาไปปรับใช้กับเราได้นะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าท่านไหนวิงเวียนศีรษะนะคะ ทำท่านี้ได้นะคะ ทุกท่านต้องชอบท่านี้แน่เลยค่ะ สบายค่ะ ท่านี้นะคะ นี่ค่ะ แก้โรคในอกค่ะ นี่ค่ะ นอนเหยียดแบบนี้เลยค่ะ สบายแน่นอนค่ะ สองท่านี้ก็น่าสบายค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ ถ้าหากมีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ